มาทุกคน คลิปนี้เราจะมาทำคลิปหาอยู่หากิน เก็บอ้วน เปิดฝาละมิ นี่ทุกคน หันเดมันไปแล้ว ทุกคน เราจะมาเก็บแมงดำ เก็บเอาละแม่อ้วน พุ้นดา พุ้นดาเห็นอยู่อะ พุ้นดา เออ ตัวหัน เอามา เออ นี่ นี่ เอาไต้แมงไม้ไว้นะคะ เก็บออกมาละบิน นี่ทุกคน อะไรเนี่ย อะไร อะไร คน ตัวหนึ่ง ไอ้ แมงดำ อันนี้ยังไม่ได้เยอะนะทุกคน เราจะไต้กันไปถึงตอนเช้า ที่จริงมันต้องมีเสียง อุ๊ย ขนาดมันบินมาเหรออ้วน อ๋อ กระตู้เต็มเลย อุ๊ย นี่ <laughs> กบเป็นสิวนะ <laughs> เยอะมาก อ๋อ สามสี่ตัว ห้าตัว เออ มันกินแมงไม้ค่ะ อ๋อ มันไปอ้วน มันไป มาถ่ายแต่ยินแม่ถ่ายเอง โห มันไปแล้วอ้วน ตอนเขามาเขาเบบุเก็บเอา นะ จะว่ามันจะถูกตอนเช้าเช้า อันนั้นมาแล้วตัวนึงนะ แมงอัน ถ้าเราไม่เก็บแมงดำมันจะบินนะคะทุกคน มันจะบินออก เรามาถ่ายเต้ ลูกเอ๋ย ลูกเฮ็ด อาย นะคะ น้าบ่อยู่นะ ไปไต้ไปก้านเอานะคะ อันนี้แฟนติดไว้ เสียงธรรมชาตินะคะ แมงอันนี้สมพอมันบ่ได้แหละจ้าทุกคน คำ เพราะว่า กบเป็นสิวนะคะ มากิน <laughs> มากินก็ ฮะ จักโต เก็บเอาละไหม สู เสิร์ฟอาหารเด้ สูไปเสิร์ฟอันนี้เด้ เสิร์ฟอัน เสิร์ฟกระติก เสิร์ฟกระติก เอากระติกมาเสิร์ฟละไหม เสิร์ฟกระติก เมื่อกี้นี่มันบินตามแม่อยู่ เนาะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ เงียบเงียบทุ่งนานะคะ น้าบ่อยู่ น้าไปก้านแมงดำ หาอยู่หากินอยู่แหละ แสงไฟอยู่ไกลๆ พู้นล่ะค่ะ สองสามแสงนะ กับลุงกับป้า พู้นเลย เห็นอยู่แสงไฟพู้นไกลๆ บ่เห็นดอก นำกล้องบ่เห็น นู่น นู่น ทุกคน แสงไฟเนาะ น้าค่อย <laughs> ไกล ไกลมากๆ เลยนะ จากตรงนี้ หัวสยามสี่ สี่แสงมื้อนี่ สูเฮ็ด ละไปซูมแม่ตะยีนี่ โอ้ สูลิ้นหวา ห้องแม่หวา ผู้ลิ้นกะลิ้นเนาะ โทรศัพท์นี่เนาะ เนี่ยจ้าทุกคน เฮาพามาเบิ่งซื่อดอก มีตั๊กแตนพร้อมนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าพุ้นล่ะค่ะ จั่งมายามอีก แต่ได้ น่าสิได้อยู่ค่ะ เพราะว่าน้าเอามาให้ทุกวัน มืดแท้ <laughs> เปิดไฟก่อน อ้าว เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งตอนเช้าอีกทีนึงค่ะ น้องเตวิน
นี่นะคะ คือผลงานนะคะ ที่จริงได้เยอะกว่านี้นะคะทุกคน แต่ว่าน้าจะแบ่งไปแล้ว มาได้แค่นี้ น้าจะแบ่งไปส่วนหนึ่งละนะจ๊ะ อันนี้แกเอามาให้นะคะ